สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านกลมกล่อม ซอยโยธินพัฒนา3เข้าตรงเลียบทางด่วนอ่ะ ซอยโยธินพัฒนา3ก็ มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่หรือเปล่าวะใช่มันมีปั๊มบางจากอยู่ที่ปากซอยตรงเลียบทางด่วน เยื้องๆกับ คริสตัลพาร์ค ฝั่งตรงข้ามเข้ามาข้างในก็มีร้านอาหารเยอะแยะเลยแต่ร้านกลมกล่อมเนี่ยเปิดมานานแล้วนะครับ ผมเคยมาแดกครั้งหนึ่งแหละ แล้ววันนี้ ที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกมีคนชวนมา ผมก็ตามเขามาแดกเพราะว่าคนที่ชวนเนี่ยไม่ธรรมดา แฟนๆอาจจะเคยเห็นในแฟนเพจหม่อมถนัดแดกที่ผมเคยเอารูปเขามาโชว์นะครับ ที่แฟนเพจหม่อมนะครับวันนี้ผมปลื้มมากคนนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่รูปนี่เลยรูปนี้เลย ชื่อน้องลูกไก่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องลูกไก่ ลูกไก่ในกำมือ โอ้โหเป็นลูกเลย
<laughs>
ทำไมถึงอยากกินร้านนี้ครับ ถึงอยาก
อร่อยอาหาร
อ๋อมากินบ่อย
ใช่อาหารที่นี่แบบว่า ถูก ถูกแล้วก็อร่อยมากคือสั่งมาทีอะหนูเช็คบิลไม่เกินพันเลยนะ
เหรอ เหรอ
สั่งมาทีแบบสี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นเมนูที่แบบ
ว้าว
ว้าวว้าว
ดูแพง
ว้าวมากถ้าเห็นแล้วจะว้าวจริงๆว้าวนี่ไง้
อ๋อ เหรอ โอ อะไรเนี่ย
ว้าวไหม
นี่อะไร
กระทะร้อน
กระทะร้อนนี่คือแกะโอ้โหนี่ของโปรดผมเลยร้อนนะคะระวัง
แกะกระทะร้อน มีความร้อนหนักมาก
เดี๋ยวพี่เอาปึ๊บ
นี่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 ให้ดูหน่อยว่าร้อนขนาดไหน
นี่ให้ร้อนนี่คือแกะกระทะร้อน
อยากบอกว่าบอกราคาได้ไหม
ได้
อันนี้220 บาทค่ะ
220 บาท
ใช่
แล้วอันนี้ล่ะอะไร
อันนี้ต้มยำแห้งราคาอยู่ประมาณ300กว่าบาทค่ะดูดิกุ้งเป็นกุ้งหอย
มีกุ้ง มีหอย ต้มยำแห้งจานก็มาเป็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช
อันนี้คือ่ที่กินประจำ
ใช่ที่กินประจำแล้วก็เป็นเมนูนี้ก็คือ
อ๋อ
คนที่มาร้านนี้ก็จะต้องสั่งเมนูนี้เลย
นี่คือ signature ของร้านเขา
ใช่แล้ว
ไหนพี่เอาน้ำจิ้มแจ่วมาให้พี่หน่อย
นี่มีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วใส่นม
นี่เหรอใส่นมนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โอ้นมลูกไก่ปะ
<laughs>
ขอแทะโลมหน่อยเถอะแม่นานๆเจอนี่แล้วผมชอบมากเลยชอบใส่แว่นอ่ะเอ้ย feel ได้ feel มากเลย งั้นลองกินก่อนที่มันจะ
ลองลองนี่มันจะหายร้อน
หาย ร้อนอันนี้เป็นแกะใช่ไหม พี่อะรู้ไหมว่าพี่ชอบกินแกะมากเลย
จริงเหรอ
ไม่ใช่พี่รู้ไหมกลัวรู้ ดูดิพูดผิดพูดถูกอะอยู่ใกล้ๆคนสวยๆอะ
<laughs> นี่ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยค่ะ
โอ้ ลองไม่จิ้มก่อน
พี่ระวังร้อนนะคะ
ไม่กลัวค่ะ อยู่ใกล้ใกล้ลูกไก่พี่ไม่กลัวร้อนหรอก เพราะลูกไก่ร้อนกว่าเยอะร้อนแรงมาก เดี๋ยวพี่ลองชิมน้ำจิ้มเขา
นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม เพื่อนเพื่อนชอบเรียกน้ำจิ้ม
ฮะ อะไรนะ
เพื่อนๆชอบเรียกน้ำจิ้ม
เฮ้ย
มันคือน้ำจิ้มไม่ใช่น้ำจิ้มนะ
เออ อยากจิ้มน้ำจิ้มจังเลย
<chuckles>
เนาะ
เป็นไงคะ
ก็ สำหรับพี่อะ ธรรมดา
จริงเหรอ
เฉยๆพี่เฉยๆไม่ได้รู้ว่ามันพิเศษอะไรมากมายนะ
อืม
แต่ก็กินได้ก็เป็นเมนูที่
อืม
ก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปทำอะไรมากกว่าเนื้อแกะนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมอะชอบกินแกะที่มัน มีรสชาติกว่านี้
อืม
ก็คือมีการหมัก
อืม
มันอันนี้มันเหมือน มันเค็มอย่างเดียว
อืมอืม
เค็มอย่างเดียว นี่ว่ะ อยากให้น้อง
นี่นี่นี่
ลูกไก่ลอง
ให้หนูถือให้ดู
เอานี่ออกไป
ว้าวกุ้งกับอะไรใหญ่กว่ากันกุ้งหอย
น มใหญ่กว่าอ๋ออุ้ยหอยก็ใหญ่เหรอ
หอยใหญ่ค่ะ <chuckles> หอยใหญ่หอยใหญ่หอยในจานนี่ใหญ่ค่ะ
ฮะ เฮ้ย
กินกัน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 
อดใจแทบไม่ไหวอ่ะ แดกค่ะ
แดกค่ะแดกค่ะแดกค่ะ
เอาละน้องลูกไก่ทานก่อนอุ้ยพูดคำว่าทานด้วยอ่ะ
ต้องแดกค่ะต้องแดกค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย แดกเลยค่ะเอาอะไรคะหอย
เอ่อ มีความ
อ่ะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอ้ทำไมกินชิ้นเล็กจังเลยน่าสงสารน่าสงสาร อันนี้ก็เหมือนว่าเขาใส่น้ำพริกเผามา
ต้อง ไม่มีคนแกะกุ้งอ่ะต้องหาคนแกะกุ้งแล้วแหละ
โอ้โห อ้อนเป็นซะด้วยต้องกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีคนแกะกุ้งอ่ะ
เดี๋ยวรอกินตับก่อนได้ไหมฮะอันนี้มีอีกอันนึง
กินตับ ตับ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 
<laughs> เดี๋ยวกินตับก่อนนี่คือตับมันตับจริงๆนะไม่ให้ไปกินตับน้องไก่นะ
นี่ ตับกะเพราตับ
เฮ้ย <laughs> อันนี้เป็นกะเพราตับ
ตับชิ้นใหญ่มาก
ลองดู ลองดู ตับแบบเนี้ยมันจะไม่แข็งเพราะว่าอะไรรู้ปะ
ค่ะ
เขาเอาเลือดมันออก
อืม
เขาจะเอาเลือด คือล้างเลือดมันออกเยอะๆให้มันแบบว่าไม่แทบไม่มีเลือดเลยตับที่แข็งอะเพราะมันมีเลือดเยอะ
อืม อ๋อเหรอคะ
เลือดในตับ
อันนี้ความรู้ใหม่
ใช่ลองทำดูได้ นะครับก็คือเอาตับเนี่ยไปล้างน้ำเยอะๆหลายๆน้ำอ่ะแล้วก็ซับให้มันแห้ง
อืม
ซับให้มันแห้งก็ จะได้ตับที่ไม่แข็ง อันนี้แข็งไหม
อืม ไม่แข็งค่ะไม่แข็ง
กินเหล้าเยอะปะล่ะ
อ๋อ
ถ้ากินเหล้าเยอะก็แข็ง
<laughs>
แต่ของพี่อ่ะตับอ่ะไม่แข็งอย่างอื่นอ่ะแข็งแล้ว
แข็งจริงเหรอ
จับดิ
<chuckles>
<laughs> แดกดีกว่า เห็นไหม ตับไม่แข็ง
อืมใช่
เขา มีวิธีการทำก็คือเอาเลือด
อร่อยมาก
มันออก
อืม
โอเค
หนูก็สงสัยว่าทำไมเวลาที่เราแบบ
อืมได้มาแล้ว
ไปกินพวก
อืม
กะเพราตับตามร้านทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
ร้านอีเจ๊ข้างข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยตับนี่แบบขว้างหัวหมาแตกเลยเนี่ยอะไรเงี้ย
เหรออื้อฮือ
นี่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 
อะไรใหญ่กว่ากันไม่ต้องถาม
อะไรใหญ่กันอยากบอกว่าแซลมอนชิ้นใหญ่เฟอ
อืมพี่ยอมรับเลยว่าพี่ไม่มองแซลมอนเลย
ร์ จริงเหรอ
จริงพี่มองน้ำจิ้มเอ๊ยน้ำจิ้มอื้อฮือ
น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้ม นี่น้ำจิ้มอันนี้ต้องผสมกับวาซาบิ
อื้อฮือ อื้อฮือ
อ่า
โอ้โฮวาซาบิ <coughs> อื้อฮือใหญ่ค่ะ
ใหญ่ไหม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  ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม
ใหญ่มากเลย
แซลมอนใหญ่เนาะ
ใหญ่มากเลยอะเฮ้ย แล้วเรามากิน ปลาแซลมอนสเต็กแซลมอนใช่ไหม
แซลมอนย่างค่ะ
แซลมอนย่าง
ใช่เขาใช้ชื่อเมนูว่าแซลมอนนะแต่ว่า
ไหนแล้วเขามีวาซาบิให้เปล่า
นี่น้ำจิ้มเอ้ยน้ำจิ้ม
เฮ้ย น้ำจิ้มอีกแล้ว
น้ำจิ้มเขาต้องใส่กับวาซาบิด้วย
อืม
ชอบชอบแซ่บๆชอบเผ็ดเผ็ดชอบซีดซีดไหมคะชอบซีดไหม
ไม่ค่ะ พี่ชอบอยู่เฉยๆ
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ FC หม่อมถนัดแดกเขารู้ทุกคน ว่าพี่หม่อมน่ะเป็นคนธรรมะธัมโม
ว่า โอ
อยู่กับ้วัด
จริงเหรอ
อยู่กับพระ ถ้าคนที่ดีกว่าพี่ก็มีแต่พระเท่านั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นน้องลูกไก่ไว้ใจและเชื่อใจพี่ได้เสมอ
อ๋อเวลานอนนี่นอนจับมือใช่ไหมคะหรือว่าแบบว่า
โอ้โฮ เล่นเปิดทางเสียขนาดนี้
<laughs>
เอ๊ะกูคุยกับใครคุยคนเดียว ไม่เป็นไรค่ะอะลองแดกแซลมอนดู
แดกแซลมอนค่ะแดกแซลมอนค่ะ
อื้อฮือนี่ผมไม่ ได้หาว่าผมไอ้เนี่ยนี่นะผมให้ดูน้ำจิ้มจริงๆนะดูสิ FC
น้ำจิ้ม
ดู FC ดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ดู ครับดูเยอะๆนะใช่ไหมนี่ผมไม่ได้เจตนาเลยนะผมตั้งใจให้ดู
<laughs> ไม่ได้เจตนาตั้งใจ
ให้ดูแซลมอนก็ได้เอาแดกครับ อืมอืม
เป็นไงคะ
อร่อย
ใช่ไหม
ย่างพอดีๆเลย
กินจนหน้าเป็นแซลมอนเลยเนี่ยหนูน่ะ
อืมอืม อืม แซลมอนนี้อร่อย อร่อยที่เขามีน้ำซอส
อืม
แซลมอนย่างเขามันก็คือสเต็กนั่นแหละ
เมนูเนี้ยเวลาที่มาที่ร้านก็สั่งเป็นว่าแซลมอนย่างนะคะ
อืม อืม มันก็คือสเต็กแซลมอนอะ
ค่ะ
ถ้าที่เราเห็นจากรูปร่างหน้าตามันอะ
ใช่แล้ว
อ้าวหกไอ้เหี้ย หกไปไหนวะ
<chuckles>
อืม ระวังหกนะคะ ไม่กลัวมันไม่มีที่ลงมันไม่ผ่านไปแบบพี่อะจ้ะ
อ่า อะไรหกอะไรหกค่ะ
อ๋ออาหารค่ะ อืม
อืม
อย่าคิดมาก
เอาค่ะ
พี่อะเป็นคนที่ อย่างที่บอกอะดีกว่าพี่ก็มีแต่พระเท่านั้นเพราะฉะนั้นไว้ใจได้เสมอไม่ต้องห่วง
อื ม เดี๋ยวคืนนี้คงต้องลองไปนอนดูแบบพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยแบบพี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ พี่นอนในกุฏิค่ะ
<laughs>
พี่อยู่กับพระโอ๊ย
อืม
โอ๊ยจะทำใจได้ไหมกู น่ารักชิบหายเลยคนอะไร นี่ปกตินี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ปกติเหรอคะ
อืม
ปกติอะจันทร์ถึงศุกร์หนูอะจะทำงานบริษัท
อืม
เป็น marketing อยู่บริษัทบริษัทหนึ่ง
อา
แล้วเสาร์อาทิตย์ก็จะรับงานถ่ายแบบด้วย
ถ่ายแบบด้วยถ่ายแบบแบบไหนอะ
ใช่แล้ว ถ่ายแบบ อัน ถ่ายแบบ sexy อะค่ะ sexy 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 เบาๆอะไรอย่างเงี้ย
sexy โอ้โฮไม่เบาแล้วมั้งอย่างงี้
sexy เบาๆค่ะอันนี้เบาแล้วเบาแล้ว
อืม เหรอนี่เบาแล้วเหรอคะ
ใช่เบาแล้วค่ะ
มีหนักกว่านี้อีกไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปตามดูใน Facebook แล้วกันนะคะ
อ๋อเฟซบุ๊กมีเฟซบุ๊กด้วยเอ่อเฟซ่บุ๊กอะไรคะบอกเลย
ใช ใช ลูกไก่เพ็ญประภาค่ะ
ลูกไก่เพ็ญประภา
ใช่เข้าสามารถเข้าไปดูใน
เดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงนี้เลย
ได้
เดี๋ยวพิมพ์ให้ลูกไก่เพ็ญประภา
ได้ลูกไก่เพ็ญประภาเข้าไป follow กันเยอะๆนะคะ
โอ้โฮน่ารักขนาดนี้ใครจะไม่อดใจไหวล่ะค่ะ
อืม
ห้ามหม้อนะครับกูหม้อได้คนเดียวเออน้องลูกไก่ยังไม่มีแฟนใช่ไหมคะ
ยังไม่มีแฟนค่ะ
อ้าวแล้วที่อยู่ตรงนี้น่ะใครคะใครคะ
อุ๊ยเป็นไรดีอะ
อ๋อเป็น
เป็นไรดีอะ แฟนแฟนคลับ
อ๋อ
แฟนคลับพี่อยากให้หนูเป็นอะไรดีอะคะ
ไม่ๆๆเอาพี่เป็นแฟนคลับหนูดีกว่า
อ๋อจริงเหรอ
อืมอยากเป็นมากเลยอะ โอ๊ยดูดิแดกข้าวไม่ลงอะอยู่กับคนสวยอะเฮ้ย
<laughs>
อาเดี๋ยวแกะกุ้งให้ดีกว่า
ใช่ๆตอนนี้อะหาคนแกะกุ้งให้อยู่
เออแกะกุ้งแกะกุ้งอื้อฮือ เอาล่ะเดี๋ยวพี่แกะแบบไม่ใช้มือแล้วกันเพราะว่าไม่อยากมือเลอะ แกะให้เฮ้ยกุ้งใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ กุ้งใหญ่มาก
ดูดิ โอ้โฮข้างล่างนี่แม่งต้มยำชัดๆมีเห็ดมีเหิดอะไรเต็มไปหมดเลยเออ เอาค่ะกินหัวไหมคะทานหัวไหม
ทานหัวค่ะ
ทานหัวด้วยโอ้โฮโอ๊ยแล้วก่
ทานหัวด้วย
อนทานเลียหัวไหมคะ
<laughs>
เออ
ขอบคุณค่ะ
อื้อฮือประณีตมากเลยอะเฮ้ย น่ารักอะน่ารักเนาะ
กุ้งกุ้งชิ้นใหญ่ๆกุ้งชิ้นใหญๆ
ชอบชอบ่ ชอบผู้หญิงที่ไม่แอ๊บอะ แอ๊บไหม ปกติแอ๊บไหมไม่แอ๊บนะเป็นยังไงก็เป็นอย่างงี้เลยเนาะ
ไม่แอปค่ะ ใช่แล้วหนูเป็นแบบนี้แหละ
เพราะอะไร นี่โสดมากี่ปีแล้ว
2 ปีกว่าแล้วค่ะ
เหรอคะต่อไปนี้จะไม่โสดแล้วนะ
อืม จริงเปล่า
จริง เดี๋ยว FC หม่อมเขาเข้าไปดูแล
ตายแล้วตายแล้ว ว้าว
โอ๊ยหัวมัน
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะได้เหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อา เดี๋ยวพี่ลองแดกอันอื่นดู มีเห็ดมีหอย มีกุ้ง นะหอยเนี่ยแมงภู่นิวซีแลนด์ น้ำอะอื้อฮือ มันก็คือต้มยำเลยแหละ อืมพอมีพริกเผา แล้วก็มี
มันคือเครื่องต้มยำนี่แหละค่ะใช่แต่เขาทำเป็นแบบต้มยำแห้ง
เครื่องต้มยำหมดเลย มีปลาหมึก
มีปลาหมึก
มีทุกอย่างแต่ทำไมมีมะเขือก็แค่ประดับจานเฉยๆ
ใช่ ใช่แล้ว
ประดับบารมี กับปลาหมึก แต่น้ำซอสอร่อยนะ
ว้าว
เนี่ยน้ำซอสเขาอร่อย
ใช่ใช่ใช่ มันเข้ากันแบบมันเข้ากันดีมากอ่ะ งามงามงาม
นี่ไม่ต้องตกใจนะครับรถติดครับนี่ร้านอยู่ตรงริมถนนเลยถนนในซอย
เรานั่งกันริมถนน แต่บรรยากาศร้านนี่คนเต็มร้านทุกวันเลยนะคะยิ่งเสาร์อาทิตย์เออเขาหยุดวันอาทิตย์ ใช่
เดินร้าน เพราะว่า แถวเนี้ยมันเป็นหมู่บ้านเยอะร้านเขาเปิดมานานด้วย
อืม ใช่หนูมากี่รอบกี่รอบก็แบบคนเยอะหนักมาก งาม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 อันนี้อะไรปลาหมึกปลาหมึก
ก็อร่อยดีนะ อันเนี้ย พี่ชอบที่สุดเลยนะคือแซลมอน
อืม อืม
มันรสชาติมันแบบว่า
ชอบชอบเหมือนกันเลย
เอ้ยไม่เอาเปลี่ยนใจละพี่ชอบที่สุดเลยนะ คือลูกไก่
อืมปากหวาน
ชิมไหมชิมไหม
ได้มันจะดีนะ
อุ้ยอย่าลืมสิ
มันจะดีนะ
ไม่พี่ถือศีลอยู่ค่ะ
อ๋อถือศีล
ค่ะ อยู่กับพระอยู่กับพระ
ถือศีลกินลูกไก่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ลูกไก่ในกำมือลูกไก่ในกำมือ
<laughs>
เอาเป็นว่าร้านนี้ก็เป็นร้านที่น้องลูกไก่
ใช่แนะนำ
พามาแดก พาผมมาแดกเพราะผมอ่ะก็เคยมาแต่นานแล้วครั้งนี้น้องลูกไก่บอกว่า
อืม
มีอะไรอัปเดตแต่ก่อนร้านเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ใช
เขาเล็กๆเอง
่
แล้วก็
ใช่ใช่
ทำอาหารใช้ได้ นะครับโดยเฉพาะกะเพราตับเนี่ยผมเคยมากิน
สะอาด
ก็เอาเป็นว่า
สะอาดมาก
จะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหม
เดี๋ยวเราได้เจอกันเรื่อยๆค่ะถ้าแต่ต้องถาม FC ก่อนอะว่าแบบอยากเจอหนูอีกไหมอะ
โอ
จะมีใครอยากเจอหนูหรอ
้ เดี๋ยวรอดูในคอมเมนต์นะคะอุ้ยอุ้ย
จะมีใครอยากเจอหนูหรอ
อ้อนเก่งด้วยอ่ะเอ้ย
หนูว่าเป็นคนขี้อ้อนนะเอาจริงๆแล้วอะ
เหรอ
ใช่นิสัยเหมือนแมว
โอ้ดูดิ ดูดิใครจดใจไหววะ
ดูสิแต่ไม่มีแฟนอะดูสิดูสิ
มีค่ะเดี๋ยวมีแน่นอนค่ะ FC หม่อมเยอะแยะเลยอย่าลืมนะครับใครที่อยากดูน้องกุ๊กไก่มาอีกก็คอมเมนต์มาข้างล่างหรือว่าอยากให้เราสองคูนไปที่ไหน
ใครอยากเห็นหน ใช่แนะนำมาได้เลย
อยากมีคอนเซปต์อะไรที่ให้เราทำกัน
อืม
ที่วันหลังเราไปถ่ายแบบกันไหม
อ๋อตามไปดูหนูถ่ายแบบเหรอ
ได้ไหม
ได้นะได้ได้ได้
ตามไปดูน้องกุ๊กไก่ถ่ายแบบดีกว่านะเอาเป็นว่าไอ้แซลมอนนี่มันเท่าไหร่นะ
sexy เบาๆอ่าแซลมอนนี้100 กว่าบาทอะค่ะไม่ถึง 200 บาทใช่
100 กว่าบาทนะ เหรอ ก็ไม่แพง
ใช่
ก็ราคาก็ไม่แพงอ่ะลองมากินกันดูนะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อน
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะเบื่อ เดี๋ยวผมขอ
เบื่อไหมเบื่อไหม
ไปกินลูกไก่ก่อนนะครับ
กินแซลมอนค่ะ
อ๋อโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
<laughs> ชอบอ่ะ ชอบมากเลย